สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบผู้คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกุมหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกุมในช่วงเดือนนะคะ กรกฎาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกุมก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มกราคมนะคะ ถึง 18 กุมภาพันธ์ค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้ว แนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarot by Luktan เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีกุมจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Page of Wands นะคะ Ace of Cups Two of Pentacles The Fool Eight of Cups นะคะ Three of Pentacles Wheel of Fortune Queen of Swords King of Swords และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Four of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสในการตัดสินใจนะคะ มีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้ค่ะ งานอาจจะล้นมือและเงินอาจจะเป็นเงินหมุนนิดนึง อันนี้อาจจะต้องระวังไว้นะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินค่ะ King of Swords แล้วก็ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ ช่วงที่ผ่านมาคุณเองอาจจะมีภาวะในการเป็นผู้นำค่อนข้างสูง หรือมีการตัดสินใจอะไรที่ค่อนข้างเด็ดขาดค่ะ บางครั้งก็ต้องระวังในเรื่องของการเหวี่ยงวีนหรือว่าการที่เราแข็งเกินไปนะคะ อาจจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีปัญหาได้ หรือเราเองอาจจะเจอเจ้านายที่ค่อนข้างดุนะคะทำให้เราอะค่ะมันเหมือนกับเราอาจจะเครียดได้นิดนึงนะคะ ในช่วงการงานของเดือนนี้เนี่ย Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่งบอกถึงการพัฒนาทักษะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปในทางที่ดีนะคะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ยบางคนนะคะอาจจะกำลังเบื่อหน่ายเรื่องของการงานนะคะ หรือบางคนนะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่เราอะค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ vacation นะคะไปเที่ยวนะคะ เปลี่ยนแปลง energy ตัวเองนะคะ ถ้าเบื่อแล้วยังแบบออกจากงานไม่ได้เนี่ยตันมองว่ามันการไปปรับเปลี่ยนหรือว่าไป vacation บ้างไปแบบพักร้อนนะคะ จะทำให้เรามีความรู้สึกในเรื่องของการงานได้ดีขึ้นนะคะ แต่เดือนนี้เนี่ยจริงๆมีโอกาสที่จะเหมือนกับ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน ในบางเคสเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสในการได้งานใหม่นะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การงานของเราที่ในช่วงเดือนนี้ค่ะ Two of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่างานของคุณเดือนนี้จะค่อนข้างล้นมือนะคะ สิ่งที่คุณทำอะค่ะมันอาจจะเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่นะคะ ใครไปเริ่มต้นงานใหม่ๆค่ะ งานอาจจะมาค่อนข้างล้นนะคะ แต่ว่าตัวของ Three of Pentacles ขึ้นมานะคะ งานการค้าการขายงาน present งานสถาปนิกต่างๆเนี่ยถือว่าจะไปในทิศทางที่ดีมีการปรึกษาหารือคุณจะเป็นดาวเด่นในการที่เหมือนกับเราอะค่ะไป present นะคะ จะเหมือนกับคนจะค่อนข้างเชื่อเรานะคะ สิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่คุณมี passion นะคะ แต่ว่างานมันอาจจะล้นมานิดนึงเนาะ Four of Swords เป็นใบสรุปค่ะ ลูกตาลมองว่า งานของคุณนะคะ เดือนนี้มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นใหม่มีความวุ่นวายอยู่พอสมควร แต่ว่าสุดท้ายค่ะ คุณกลับมาคิดทบทวนวิเคราะห์แยกแยะ คุณตัดสินใจแล้วค่ะว่าคุณจะทำยังไงนะคะ การเริ่มต้นใหม่ค่ะ ขอให้ค่อยๆเคลียร์ปัญหา หรือว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคขึ้นมางานล้นมือขึ้นมาค่ะ เรียง priority แค่นั้นเองนะคะ ในส่วนของการเงินนะคะ เดือนนี้อาจจะเหมือนช่วงที่ผ่านมาอาจจะสตริกเรื่องของการเงิน ตัดสินใจเรื่องการเงินค่อนข้างเฉียบขาดนะคะ เงินเดือนนี้อาจจะเป็นลักษณะเงินหมุนเข้าซ้ายจ่ายขวาอยู่ค่ะ แต่ลูกตาลอยากให้ชาวราศีกุมมั่นใจค่ะ Wheel of Fortune แล้วก็ Eight of Cups ขึ้นมาค่ะ มันบ่งบอกว่าคุณเองอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการท่องเที่ยวการเดินทางนะคะ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี บางคนเนี่ยตัวของ The Fool ขึ้นมาด้วยการไปรับ energy ใหม่ๆอะค่ะ มันจะทำให้คุณมีไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้เป็นเวลาในการทบทวนตัวเองนะคะ การลงทุนของคุณนะคะ มันจะไม่สูญเปล่าค่ะ ขอให้ คุณมั่นใจในศักยภาพของตัวเอง สิ่งที่คุณเรียนรู้ในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆเนี่ย คุณอาจจะได้รับคำปรึกษาที่ดี หรือเจอกับผู้ที่ปรึกษาการเงินที่ดีนะคะ มันก็จะทำให้ คุณกลับมาคิดทบทวน แล้วก็พัฒนาในเรื่องของ skill ต่างๆ ในเรื่องของการเงินของคุณได้ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของ ความรักเนี่ย คนโสดนะ เดือนนี้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะมีคนเข้ามามากกว่า1คน อาจจะมาในลักษณะของการเป็นเพื่อน หรือการที่ การเจอกันจากการเดินทางก็มีโอกาสเนาะ หรือว่าจะเจอกันออนไลน์ก็เป็นไปได้ค่ะ เขาคนนั้นมีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุลม เมถุนตุลกุมที่อายุมากกว่า หรือจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือชาวราศีธนูก็มีโอกาสมากๆค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการมีพ่อสื่อแม่ชักหรือเพื่อนของเพื่อนนะคะ ลักษณะนั้นเข้ามาได้ แต่ตัวคุณเองค่ะ สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนเราอยู่ในช่วงภาวะแห่งการที่ทบทวนค่ะ มีคนเข้ามาอาจจะมากกว่า1คนด้วยซ้ำไปเนาะ ฉะนั้นนะคะ เราก็อาจจะเป็นลักษณะคุยไว้ก่อน หรือว่ายังไม่ตัดสินใจนะคะ Four of Swords ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะนิ่ง อาจจะเงียบ อาจจะเหมือนกับคิดทบทวนค่ะ ว่าคนแบบไหนจะเป็นคนที่เราจะสานสัมพันธ์ต่อไปได้นะคะ อันนี้ก็ดีนะ แต่มองว่าคือมันไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเนาะ สมัยนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการรู้จักกันมากขึ้นนะคะ รักอาจจะมาเข้ามาในลักษณะของรักทางไกลก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Queen of Swords King of Swords ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าความรักความสัมพันธ์นะคะ บางทีคุณอาจจะพูดกันตรง พูดกันแรงเกินไปนะคะ บางครั้งความรักอะค่ะ จริงๆมันเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยมันเหมือนกับเราตัดสินใจได้ดี แต่พอมันเป็นความรักค่ะ มันเหมือนกับความรักมีความตึงๆกันอยู่อะค่ะ อาจจะสร้างความเบื่อหน่ายนะคะ อาจจะสร้างให้แบบลังเลสงสัยไม่มั่นใจซึ่งกันและกันนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือการเราอาจจะไปฮันนีมูนกันเนาะ เดินทางท่องเที่ยวเปลี่ยน energy สิ่งที่เคยกังวลสงสัยต่างๆนะคะ มันอาจจะปรับจูนเข้าหากันได้ดีนะคะ เดือนนี้ขอให้แบบว่าเริ่มต้นกันใหม่ แต่มองว่าความรักความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมาอาจจะตึงไปนิดนึง แต่พอ เดือนนี้ค่ะมันเหมือนถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวบ้างหรือว่ารีแลกซ์กันบ้างนะคะหยิบยื่นความรักให้ดีๆให้กันนะคะจะมีโอกาสที่ดีได้แล้วก็ใบสรุปสุดท้ายของคุณเป็น Four of Swords เดือนนี้จะเหมือนกับกลับมาทบทวนค่ะว่าที่ผ่านมาเราผ่านอะไรกันมาค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นน่ะคนราศีกุมเนี่ยก็ถามว่าความรักความสัมพันธ์เดือนนี้คือตาลคิดว่าน่าจะขยับดีขึ้นนะคะจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีได้อะไรที่ลังเลสงสัยจะปรับจะจูนได้แนะนำให้เดินทางแนะนำให้ท่องเที่ยวนะคะจะทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณยิ่งดีขึ้นได้ค่ะเดือนกรกฎาคมนี้จริงๆวันหยุดก็เยอะนะหาเวลาไปท่องเที่ยวความสัมพันธ์ก็น่าจะกระชับแล้วก็มีความเฟรชกันมากขึ้นนะคะในด้านของสุขภาพเดือนนี้ต้องทานน้ำให้มากขึ้นนะคะปรับเปลี่ยนเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของเวลาต่างๆนะคะรักษา balance ของร่างกายนะคะมีเวลาเนี่ยไปท่องเที่ยวบ้างนะมันจะทำให้เราคลายเครียดนะคะก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะเครียดเยอะนะคะก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะเครียดเยอะค่ะถ้าถามเนี่ยก็คือมีโอกาสที่จะเหมือนเข้าโรงพยาบาลไป check up ร่างกายนะบางคนอาจจะมีโอกาสในการผ่าตัดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยไพ่รอบๆข้างเนี่ยมันไม่ได้เป็นในลักษณะของผ่าตัดแล้วเป็นอะไรที่อันตรายบางคนอาจจะเป็นการเสริมสวยเสริมหล่ออะไรอย่างงี้ก็ได้เหมือนกันนะคะทำศัลยกรรมก็มีโอกาสได้เหมือนกันค่ะในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการบริจาคให้กับคนยากไร้นะคะหรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลนะคะการบริจาคอาหารเครื่องดื่มนะคะหรือว่าทำบุญร่วมกันกับหลายๆคนแบบผ้าป่าสามัคคีเหรอ หรือว่าแบบผ้าป่ากฐินอะไรอย่างงี้นะคะมันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเสริมบุญให้กับคุณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทำบุญลงศพนะคะก็เสริมบุญให้กับคุณได้ดีค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดค่ะขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ